กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดสุขูสุขคนสุบองสุบอนกราบสบายดีเบิดพี่ปานาอา พบกันที่เราพ่อแม่พี่น้องซ่องน้องมวย
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้ก็มาเลือกปลาพ่อแม่พี่น้อง
มาบ้านนาโมงนะพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ก็ มาฮอดบ้านนามุงเป็นที่เรียบร้อย
กลับมาอยู่น้ำยายนะพี่น้อง
จังใดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเมื่อกี้นี่ ไปซุ่นกล้อง
หาถุงยางมาหน่อยเด้อ
ขนมปัง
ยางใหญ่แท้
พอดีละใส่ถุง
ยาได้ได้ไปหาเองก็ได้ อันนี้สิเป็นปลาเสื่อมรวบปลานางพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นปลาขะแยงพี่น้องปลาขะแยงนี่อันแยงลายพี่น้องเอ้ย ซื้ออันละกิโลสามพันกีบพี่น้องเอามาตากแห้งให้ลูกชายเพิ่นมักกิน แล้วก็สิเลือกแบ่งมาให้พี่ๆน้องๆนำพี่น้องเอ้ยซื้อมาสองโล สองโลนี่ก็สี่สิบพันพี่น้อง ตอนแรกว่ามื้อนี้นั่นสิซื้อปลามาก่อนพี่น้องจะว่ามาเป็นตอนแรก แต่ที่นี่แหละ บ่าวขวัญไปเบิ่งปลาแล้วบ่ได้พี่น้องเอ้ยก็เลยมา มาตอนบ่ายๆบ่ายสองประมาณบ่ายสองมาฮอด
อันนี้ก็มีแต่ปลาขะแยงพ่อพี่น้อง มาเบิ่งปลาสดๆกันเลยพ่อพี่น้องเอ้ย อันนี้สิเป็นปลาขะแยงเนาะ
ปลาขะแยงหนึ่งแกงปิ้ง
โอ้ยปิ้งกระแสบแกงกระแสบพ่อพี่น้อง อันนี้สิเป็นปลานางนี่ แม่นบ่
ปลานางปลาเสื่อม
หรือว่าปลาเสื่อมพ่อพี่น้อง
บางเฮือนบางหันบ้านก็ห้อง คือกัน
บางบ้านก็ฮ้องบ่คือกันเพิ่นว่า
พาแม่หนูเดือนมาขายเสื้อผ้าพี่น้องเอ้ย
ขอให้เขาชุดหนึ่ง
น่าสน
กีฬาให้ลูกชาย ซื้อเสื้อให้ว่าคิมน้อยครับพี่น้อง อันนี้เราก็สิแบ่งให้พี่ให้น้องให้พี่น้องเอ้ยให้เขา แม่น้องเดือนแล้วก็ป้าสร้าง
ใหญ่แบะ
มากินแล้วกันใหญ่อัน
ใหญ่เลิศ
ใหญ่เลิศให้พี่น้องน้องของตาจอยหั่นแหละที่ว่าตาจอยอันบ่สบายเพิ่นก็มาเผาตาจอยจนตาจอยอัน ได้จากไปพ่อพี่น้องน้องชายเพิ่นก็ได้
เดี๋ยวตัวนี้เขาก็สิแสะแห้งไว้ให้ลูกชายพี่น้องเพราะเพิ่นอยู่บ้านน่ะกินแต่ปลาแห้งกับข้าวพี่น้อง ตัวนี้เขาก็สิแสะแห้งแล้วก็อันนี้เขาก็สิเอาไว้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอะไรพี่น้องเว้ย เพราะว่าซื้อปลาซองโลนึงเนาะพี่น้องไปเบิ่งมื้อนี้เขาเจ้าผัด บ่ได้จูบบ่ได้จูบนำบ่ทันเลย
เพิ่นอันเครื่องเพิ่นเสียเด้
จักตายพี่น้อง
แต่ก่อนเฮาก็สิได้อั่นไปถาเอาพี่น้องถาเอาปลา ปลาหยังก็ปลากดสามกิโลป้าเพิ่นสั่งมาให้
แม่น
ให้อั่นยายเงิงเนาะ แต่ว่ามันบ่ได้ซ้ำเด้อป้าเอ้ย
ขอโทษน้ำลายไปเอ้ย
<laughs> จะได้ก็ต้องขอโทษปกติน่ะมันได้เนาะแต่ว่า
มื้อวานนี่ก็ทาเอาจนเมื่อยเขาว่าบ่ได้เขาว่า ทาแนวใดก็บ่ได้เพราะว่าเขาว่าเขาอั่นสิเปลี่ยนน้องใหม่มื้อนี้นะเพราะว่าพอมื้อนี้เขาไปเบิ่งอีกก็บ่ได้อีกพี่น้องเพราะว่าจักเพิ่นตายเพิ่นบ่ได้จูบ
เพิ่นดูดไปแล้วจักเสีย
แล้วก็ขอโทษป้านำหลายๆเด้อเดี๋ยวสิโทรหาป้าใหม่เนาะว่าสิเอาแนวใดเนาะ
ไปพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวบ่าวขวัญสิพาพี่พาน้อง ออกไปข้างนอกกันไปเบิ่ง พวกเสื้อผ้าแม่น้องเดือนเพิ่นมาขายเสื้อผ้าพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะอยู่บ่
มาทางด้านนี้กันก็พ่อแม่พี่น้อง
ฮัลโหล
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
แม่น้องเดือนเพิ่นมาขายพวกเสื้อผ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ลูกไว้เห็นได้
เราไปเยี่ยงแหวนมันก่อน
เบิ่งผักทงใหญ่โพด
อีก
ยายเพิ่นก็มาเลือกคือกันยายก็ได้
สิแก้เสือ
อยากลองซื้อ
พากันซบ
มันอยากลองซื้อ
อ่ะก็บ่ใส่ให้มัน
ฮะนี่ มันอยากลองส่ง
โอ๊ย
คุณอาจารย์หมูแรง
เอาตรงไหน
ใส่ตัวนี้บ่เนาะใส่ตัวนี้บ่
สีดำนะ โอ้บ่คือฉันจะใส่สีดำเลย
เป็นได้ยายได้แล้วบ่
จะใส่สีดำ
เออใส่สีดำ
โอ้ยายเพิ่นก็ซื้อพ่อแม่พี่น้อง
จะใส่สีดำใครกว่าไหม
ไว้นี่เฮ้ย
เอาสีดำนี่
เมื่อเมื่อแต่สิเลือกใหม่
เอา
ใส่บ่คือได้แนวนี่เมื่อก็สิใส่ผักไว้เหอะ
ชุดแล้วเอาไปสุขาสัน
อัน
อ่าคืออันนั้น
ไล่เด้อของบักหลานะเท่าไหร่
สี่สิบ
ใช่เฮ้ยจ้า
เออเออ
จ่ายเงินอยู่เรือนถูก เรากำลังจ่ายเอาอยู่เรือนก็ได้ปานคนเฮือนไกลกัน
อืม
เฮือนทำกันกันยังเนินหลาเดินหลา
อันของมึงลายไปได้ของกูลายไปได้ กูหมดแสนได้มาเนี่ย ถึงมาหนึ่ง
นี่
เยอะเอาเอาตัวเดียวนะ
ตัวนี้ไว้เมื่อไว้อยู่เรือน
เมื่อยังก็เอาก็เอาเมื่อเราแหละ
บอกแล้วมาแทกอยู่เรือนแล้ว
เอ้ยไปหลอกขายด้วยจ้ะ
ไปหรอเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้โอ้บุกบุก
ไปต่อ
มันทำกับสองตัวหูเบิดออกมาสองตัวหู เนี่ยหน้าจะเอาใหม่
มันมัน มันใช่สี่สิบพัน
มันก็เป็นแบบนี้
บ่คือเนาะ
อ่ะเขาก็ไปจ่ายเงินเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง มาทางด้านนี้ก็ต่อพ่อแม่พี่น้องมาทางด้านนี้ก็ได้ น้องมวยเพิ่นกำลังไล่ปลาพ่อแม่พี่น้องเตรียมเฮ็ดอัน แห้งให้ว่าคิมน้อย ว่าคิมน้อยเพิ่นก็ไปอยู่บ้านดอนก็จักวันแหละน้องมวย
ไปเมื่อวันพฤหัส
เดี๋ยวนี้ก็วันพฤหัสเกือบทิศเนาะ
ยัง มื้อนี้วันพุธ
วันพุธเกือบทิศ
นี่ถูกไปนะคะดูหูบริยากเสียขี้
อืม
มีแต่มัน เพราะว่าปลายามนี้มันบ่ค่อยมีขี้พี่น้องเอ้ย มันบ่คือน้ำยามพ้น ยามพ้นแบบว่ามันกิน เหยื่อลายเด้ <coughs> คือสิแห้งไวที่มันแดดกระดอก อ้าเพื่อสิเสียหมดนี่
ก็แช่ทีละน้อยแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้
ปลานี่
เพราะว่าถ้ามันเบิดเราก็ เฮ็ดบ่ให้มันแห้งเพราะมันจะกินถ้ามันแห้งเกินมันก็บ่กิน
กิน แห้งเกินก็ขึ้นล่า <coughs> ปลานี่ตายง่ายเนาะ ตายง่ายเน่าง่าย เอาขึ้นมาเวียดนามนี่มันอะไรโล ขนาดนั้น ถือลมหน่อยหนึ่ง
บ่ควรว่าสิไปตบเบ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งก็มันบ่มีฮอดเวลาให้พี่น้อง แม่น้องเดือนเพิ่นก็มาขายพวกเสื้อผ้าให้พี่น้องเอ้ย บ่าวขวัญก็ซื้อชุดหนึ่งให้ว่าคีมน้อย พอได้ใส่มื้อแลงพ่อพี่น้อง เพิ่นก็อยากไปเลือกนำหมู่อีกเพิ่นก็ได้
ก็อยากได้อยู่
แม่นเพิ่นอยากเพิ่นมาอาบน้ำเด้เมื่อกี้นี่
เห็นหมูได้ก็อยากได้
เพิ่นมาอาบน้ำเพิ่นอยากไปตันลองเด้
เพี้ยนเชื่อ
อยากไปลองสูตร เอาละพ่อแม่พี่น้องบ่าวขวัญก็สิลาพี่และน้องไปเพียงเท่านี้พบกันโอกาสหน้าสบายดีสบายดี